<laughs>
สวัสดีครับจอห์นณัฎฐโชติ
สวัสดีครับ
วันนี้มารับงานรางวัลอะไรในงาน ASIATOPAWARD สองพันยี่สิบสาม ครับ
วันนี้นะครับได้เกียรติมารับรางวัล Rising Star นะครับที่งาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับจอห์นครับวันนี้จอห์นรู้สึกยังไงบ้างที่ได้แบบมารับรางวัลที่มีแบบแฟนๆมาตามเยอะมากเลย
โอ้โห ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนแรกนึกว่าเขาให้ผิดครับ
เหรอ
<laughs> นึกว่าเขาจะให้ศิลปินสู้ชีวิตครับ
เหรอครับจอห์นแล้วถ้าเกิดแบบมี
ครับ
แบบแฟนๆอยากจะสมัครเข้าเป็นแฟนคลับของจอห์น
อ๋อ
ณัฎฐโชติเนี่ยจะต้องเข้าสมัครทางไหนครับ
ใช่ครับจอห์น ณัฎฐโชติ <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะติดตามกันแบบอัปเดตต่อเนื่องนะครับ สามารถเข้าด้อมผมได้ครับ เดี๋ยวผมโชว์ คิว อาร์ Code ได้ไหมครับ <laughs> ครับ
ได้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 โทรได้เลย
ขอบคุณพี่ๆสื่อนะครับ
อ่าโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ คิว อาร์ Code ครับ มีรางวัลด้วยครับ <laughs> เห็นไหมครับ เดี๋ยว
อ่าอ่าโค้ดตามนี้เลยใช่ไหมครับจอห์นอ่า
ใช่ครับ เข้าด้อมได้ครับ
ครับจอห์นครับแล้วเร็วๆนี้จอห์นจะมีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ได้ติดตามไหมเผื่อแฟนๆที่กำลังรออยู่ตอนนี้อ่า
อ่าก็แฟนๆที่กำลังรออยู่นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆ <laughs> ก็แน่นอนครับ ผมก็ตอนนี้เนี่ยกำลังทำผลงานเรื่อยๆนะครับ ยังไงอยากให้ทุกคนติดตามรอนะครับ ผมอยากจะปล่อยให้เร็วที่สุดอยู่แล้วนะครับ <laughs> ยังไงก็รอติดตามกันได้ครับ อาจจะมีเพลงปลายปีนี้ก็ได้นะครับ ยังไงรอฟังกันดูนะครับ
อ่าฝากแบบแบบฝากขอร้องให้แฟนๆหรือว่าอ้อนและอ้อนหน่อย
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยเออ
อ้อนๆนะฮะ
หน่อยอ่า
อ่าใน TikTok เร็ว
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
ครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องพร้อมยังโอเคมา
<laughs> พี่เขาบอกให้อ้อนใช่ไหม
ดังนะคะอ่าสามสี่ไปลูก
ครับก็วันนี้ผมได้มารับรางวัลนะครับ พี่ๆที่กำลังดูอยู่นะครับ สามารถไปให้กำลังใจงานอื่นกันได้นะครับ ก็เข้าด้อมได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆนะครับ มาหากันด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ขึ้นโชว์ร้องเพลงด้วยนะครับ ก็นึกว่าจะไม่มีคนร้องตาม <laughs> แต่ว่าขอบคุณมากๆนะครับ ดีใจมากๆครับ วันนี้ก็เป็นงานที่ตื่นเต้น แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อ่าร้องร้องเพลงแบบเอาแบบ
ฟังฮุกใช่ไหม
เอาแบบ ให้ให้แบบแฟนๆจำได้สักสักท่อนเดียวอ่ะ
อ่าได้ครับ ไหนๆก็ได้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดหน่อยนะครับ แอบส่องนะครับ แอบส่องทุกวันทำอยู่อย่างนั้นหวังจะได้เป็นคนที่อยู่ข้างเธอนะ แอบส่องทุกคืน แค่อยากจะรู้จะนอนเมื่อไร ใจบางให้เธอได้สุขก็มันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย
อย่าง
สวัสดีครับ
อ่า นะครับ จอห์นครับ
เหรอ
วันนี้แบบเจอแบบมาในงานที่แบบใหญ่มากระดับเอเชียตรงเนี้ยมีเพื่อนๆแบบศิลปินแบบ
ใช่ใช่
จากจากเอเชียมากมาย
ครับ
จอห์นรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มางานวันนี้
เป็นงานที่ผมตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแล้วครับ <laughs> ก็เป็นเกียรติครับ อย่างอื่นเลยต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้รับรางวัลแล้วก็ได้ขึ้นแสดงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าผมได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้มางานนี้อีกครั้งนะครับ
ครับจอห์นครับ
ครับ
ท้ายสุดและสุดท้ายนะครับ ฝากงาน ASIATOPAWARD ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีต่อไปด้วยครับ
ครับก็ขอฝากงาน Asia Top Award นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จะจัดขึ้นในปีหน้านะครับ บอกเลยว่าอาจจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้อีกนะครับ วันนี้ก็ศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับ อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะมีใครมาบ้างก็ติดตามกันไว้นะครับ บ๊ายบายครับ